สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทาง มาดูข้อมูลโค้งสุดท้ายกันต่อครับ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางวิ่งแบบพี่ตูนนะครับ เด่นตัวเดียวสาย 2 อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลข 1 ทุกท่าน คำนวณได้เลข 1 มาลุ้นกันนะครับ 1 จะมาไหม ใครรอใครตามอยู่ อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับ วันที่จะอยู่ด้านล่างทุกท่าน 1 สิงหาคม 68 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นแบบ 4 ตัวของแอดชนะพล สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนหลุดไปนะครับ คำนวณได้ 7891 หวยออก 324 สำหรับงวดใหม่ แอดชนะพลคำนวณได้ 0124 นะครับ 0124 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นตัวเดียวเหนือใต้ของอาจารย์เวียงพิง เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลข 2 นะครับ คำนวณได้เลข 2 วันที่อยู่ด้านล่างนะครับ ใบนี้วันที่ 1 เดือน 8 ปี 2568 นะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์โอ๋โกดัง เด่นบนคำนวณได้ 8 กับ 0 เด่นล่างคำนวณได้ 7 ตัวเดียวนะครับ ใบนี้วันที่จะอยู่ด้านล่างนะครับ แนวทางของอาจารย์โอ๋โกดังนะครับ เด่นด้านบน แล้วก็เด่นด้านล่าง มาต่อกันที่แนวทางบนชุดเดียวของแอดรัชนกมีโชค คำนวณได้ 02 ชุดเดียวทุกท่าน 02 ชุดเดียว ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสรุปบนนะครับ อีกใบหนึ่งของอาจารย์นะครับ ตัวเด่นคำนวณได้ 2 ข้อมูลชุด 2 ตัว ให้มาเป็นแนวทาง 2 ชุดได้ 02 กับ 32 เด่นสุดก็เห็นจะเป็น 02 นะครับ สำหรับ 3 ตัวชุดเด่นของอาจารย์ได้ 502 กับ 532 นะครับ 502 กับ 532 ส่วนชุดรอง 4 ชุดด้านล่าง มี 202 302 402 แล้วก็ 602 ทุกท่าน ชุดสรุปขนมไทยนะครับ ของแอดรัชนกมีโชค สรุปด้านบน มาต่อกันที่แนวทางหลัก 10 ล่างเลขเด่นแบบ 3 ตัวของอาจารย์เอกสิทธิ์ หรือว่าช่วยผมหาค่า x ด้วยนะ งวดที่ผ่านมาอาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 240 ก็มีเลข 2 นะครับ เข้าหลัก 10 หวยออก 26 ทางเดินเลขของอาจารย์ 4 งวดหลังสุดก็ตามที่เห็นนะครับ มีเข้ามีหลุด บางงวดก็หลุดไปเข้าหลักหน่วยนะครับ ถ้าชอบตัวเลขของอาจารย์ก็สามารถเก็งได้หมดเลยสำหรับงวดใหม่ใบนี้ทุกท่าน สูตรคำนวณหลัก 10 ล่างของอาจารย์ได้ 795 นะครับ 795 ตามนี้ทุกท่าน ใบนี้วันที่จะอยู่ด้านล่างนะครับ 1 สิงหาคม 68 แนวทางเด่นหลัก 10 ล่างของอาจารย์เอกสิทธิ์ ช่วยผมหาค่า x ด้วยนะ ต่อมาจะเป็นแนวทางใบสรุปด้านล่างของอาจารย์โกสัมพี ตัวเด่นคำนวณได้ 4 กับ 8 เด่นสุดก็เห็นจะเป็นเลข 4 2 ตัวที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้นนะครับ มี 08 43 44 45 48 54 58 แล้วก็ 74 นะครับ มาด้วยกันก็จะเป็นชุดสรุปด้านบน ตัวเด่นคำนวณได้ 0 กับ 2 เด่นสุดก็เห็นจะเป็นเลข 2 นะครับ ข้อมูลชุด 2 ตัวของอาจารย์คำนวณได้ 02 05 07 08 25 28 58 78 นะครับ 3 ตัวด้านล่าง 4 ชุด มี 702 705 508 แล้วก็ 528 ทุกท่าน แนวทางของอาจารย์โกสัมพีนะครับ สรุปด้านบนแล้วก็ด้านล่าง มาต่อกันที่แนวทางข้อมูลด้านล่าง 16 ชุดกำลังดีของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมือง ชุดเต็มใบฝั่งทางซ้าย ส่วนชุดเด่นของอาจารย์มี 19 49 63 แล้วก็ 93 ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ มาต่อกันที่แนวทางของคุณหญิงงามใจนะครับ วันที่อยู่ด้านบนนะครับ ใบนี้ 1 สิงหาคม ตัวเด่นของอาจารย์ได้เลข 9 นะครับ ได้เลข 9 2 ตัวก็ไล่เรียงดูเอาเลยนะครับ 3 ตัวของอาจารย์ได้ 792 492 497 แล้วก็ 672 2 ตัวชุดเดียวที่ชอบก็คือ 72 3 ตัวได้ 972 กับ 497 ทุกท่าน ตรงนี้นะครับ 792 กับ 497 สูตรคำนวณของแอดคุณหญิงงามใจ มาต่อกันที่แนวทางฝันเป็นจริงนะครับ ท้าย 2 ตัว เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 95 93 97 ชุดที่น่าจะมานะครับ อาจารย์ให้ 95 กับ 93 มาทุกท่าน 95 กับ 93 ต่อมาก็จะเป็นท้ายรางวัลที่ 1 นะครับ 3 ตัวของอาจารย์คำนวณได้ 873 2 ตัวมี 87 83 แล้วก็ 73 แนวทางฝันเป็นจริงงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคมนะครับ 68 ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดพี่ควายคนโก้นะครับ เป็นตัวเดียวของอาจารย์คำนวณได้ 7 ชุดเดียวที่ชอบก็คือ 79 นะครับ เด่น 7 ชุดที่ชอบก็คือ 79 3 ตัวของอาจารย์คำนวณได้ 476 นะครับ 476 2 ตัวก็มี 74 76 แล้วก็ 46 ใบนี้วันที่อยู่ด้านบนนะครับ วันที่ 1 เดือน 8 ทุกท่าน แนวทางของพี่ควายคนโก้ ต่อมาจะเป็นแนวทางแอดใบเขียวนะครับ 3 ตัวของอาจารย์คำนวณได้ 850 กับ 50 แล้วก็ข้อมูลด้านล่างคำนวณได้ 95 ชุดเดียวนะครับ ขอให้โชคดีทุกท่าน แนวทางแบ่งปันฟรีๆนะครับของแอดใบเขียว มาต่อกันที่แนวทางของแอดอินซีเท่านะครับ ข้อมูลชุดแรกด้านบน ของอาจารย์คำนวณได้ 536 546 แล้วก็ 556 ชุดล่างได้ 758 768 แล้วก็ 778 นะครับ แนวทางขนมไทย งวดประจำวันที่ 1 สิงหา 68 ของแอดอินซีเท่า มาต่อกันที่แนวทางข้อมูลชุดล่างของอาจารย์ธนศักดิ์นะครับ ชุดเต็มของอาจารย์ตามนั้นเพิ่มเติมจะมีชุดที่อาจารย์วงกลมสีแดงเน้นมาให้นะครับ ใครชอบก็แคปหน้าจอไปไล่เรียงดูเอาทุกท่านดึงชุดเด่นต่อยอดเอานะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นข้อมูลชุด 2 ตัวด้านบนนะครับ 2 ตัวด้านบน วันที่ก็อยู่ด้านล่างนะครับ วันที่ 1 เดือน 8 ปี 2568 ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุด 3 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัวของอาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง 8 ชุดนะครับ 2 แถว ก็จะมี 093 193 393 320 110 210 410 แล้วก็ 020 ทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์นะครับ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางบน 9 ชุดของแอดแสงเดือนทุกท่าน แนวทางที่อาจารย์คำนวณได้ก็จะมี 82 37 91 84 39 30 12 94 แล้วก็ 81 นะครับ ใบนี้วันที่จะอยู่ด้านล่างทุกท่าน แนวทางข้อมูลด้านบน 9 ชุดของแอดแสงเดือน ต่อมาจะเป็นแนวทางข้อมูลด้านล่างนะครับของแอดมินอุ ตัวเด่นคำนวณได้ 3 ตัวเดียวทุกท่าน 2 ตัวมี 35 36 แล้วก็ 39 นะครับ 35 36 แล้วก็ 39 ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ